อันนี้คือเดินเส้นใหญ่เบอร์ใหญ่ๆได้แน่นอนเลยนะผมเครื่องตัวนี้มีความสามารถที่สูงมากกว่าสองตัวนี้ยังไงนะมาดูพร้อมกันกับการฝึกครั้งนี้ก็ตั้งใจอยากจะเป็นมือโปรมืออาชีพกันไปเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจชุดหัดสักของร้านเรานะผมหลายคนสอบถามเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นชุดเริ่มต้นของเราที่มากับเครื่องเพนสั้นนะผมกับหม้อแปลงไร้สายในชุดที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะผมและอยากได้คุณภาพที่สูงกว่านั้นก็ขยับมาที่เครื่องตัวนี้นะผมเป็นเครื่องไร้สายนะเป็นหม้อแปลงไร้สายแถมให้สองตัวนะผม stroke สี่จุดศูนย์ เส้นสีเงาตัวเดียวจบคุณภาพสูงขึ้นมากว่าเพนสั้นหลายระดับเลยนะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาของผมมา อ่าผมอันนี้เป็นเครื่องที่ผมใช้เองอยู่นะผมสองตัวนี้นะครับผมสองตัวสองสีนะผมหลายคนก็จะรู้ว่าถึงจะเป็นเครื่องยี่ห้อเดียวกันนะผมแต่ถ้ามีสองตัวมันจะทำงานได้ไม่เหมือนกันนะผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะผมแต่ตัวนี้ไม่สามารถปรับ stroke ได้นะผมต้องเลือกไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ที่ผมเลือกใช้มาก็จะมี สี่จุดศูนย์ และก็ สามจุดห้า นะผมก็แล้วแต่คนที่จะเลือกใช้นะแล้วก็คนที่จะมีเครื่องแค่ตัวเดียวผมแนะนำเป็น สี่จุดศูนย์ ตัวเดียวจะจบกว่านะผมบางที สามจุดห้า อาจจะเดินเส้นได้ไม่ดีเท่า สี่จุดศูนย์ นะครับมือใหม่และงบน้อยผมจะแนะนำเป็นอ่ะตัวเดียวนะผม สี่จุดศูนย์ ราคาปกติชุดนี้จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่โปรโมชั่นที่เราจัดจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะผมแต่ว่ายังมีคนที่สนใจนะแล้วก็มีงบมาก กับการฝึกครั้งนี้ก็ตั้งใจอยากจะเป็นมือโปรมืออาชีพกันไปเลยนะครับอยากจะให้ชุดนี้ใช้ได้ตั้งแต่หัดสักจนถึงมืออาชีพนะผมรับงานได้จริงไปอีกห้าปีสิบปีเลยนะผมถ้าไม่เบื่อซะก่อนนะผมก็จัดมาให้เป็นตัวนี้เลยนะผมช่างสักมืออาชีพหลายคนนะผมเลือกใช้ตัวนี้อยู่นะเพราะว่ามันเข้ากับสมัยในปัจจุบันนี้นะผมเครื่องตัวนี้มีความสามารถที่สูงมากกว่าสองตัวนี้ยังไงนะมาดูพร้อมกันเปิดมาเนี่ยดูเลยนะของแท้ก็จะต้องมีการ์ดแบบนี้นะผมต่อไปนะผมมาดูที่ตัวเครื่องกันเลยตัวเครื่องก็จะมีแบตไร้สายมาให้สองก้อนเช่นเดียวกันนะผมแต่ว่าเป็นระบบแบบลูกปืนนะผมไม่ใช่หมุนออกนี่ครับผมดันเข้าแล้วก็ดึงออกง่ายๆสะดวกแบบนี้นะที่ดีกว่านั้นเขาสามารถปรับ stroke ได้นะผมต่ำสุดอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับสัญลักษณ์นี่นะผมมันจะมีสามเหลี่ยมเป็นจุด mark อยู่นะผมหมุนขวาสุดนะผมไปที่ สองจุดสี่ ก็จะเป็น stroke ที่ต่ำที่สุดนะผมจะทำงานเงาบางๆนะหรือลงสีในพื้นที่เล็กๆนะผมจะทำงานได้ดีนะผมแต่สำหรับเส้นจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะผมแล้วก็ปรับขึ้นมาได้เรื่อยๆตามความถนัดของเราเลยนะครับผมแต่ละคนอาจใช้ไม่เท่ากันนะผมก็มาที่ สองจุดเจ็ด สามจุดศูนย์ สามจุดสาม สามจุดหก สามจุดเก้า และสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสอง นะผมอันนี้คือเดินเส้นใหญ่เบอร์ใหญ่ๆได้แน่นอนเลยนะผมชุดมือโปรที่เอามาหัดสักอ่ะคิดดูนะผมมืออาชีพใช้กันจริงๆ professional ใช้กันนะครับผมและเอามาหัดสักคิดว่ามันจะเสถียรและสะดวกสบายมากขนาดไหนนะชุดนี้นะได้ของครบไปทั้งหมดเหมือนกันนะครับก็จะเป็นชิ้นแรกที่ตัวเครื่องเลยนะครับต่อไปเป็นหนังเทียมแบบหนาหนึ่งแผ่นนะครับผมกระดาษลอกลาย ยู เอส เอ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแผ่นนะครับน้ำยาทำความสะอาดสดสีซบใช้ได้ทั้งขณะทำงานแล้วก็หลังสักรวมไปถึงรักษาผิวแผลสักได้ด้วยนะครับผมวัสลีนหนึ่งขวดน้ำยาลอกลายยี่ห้อสเตนซิลขนาดหนึ่งออนหนึ่งขวดไดนามิกของแท้แบ่งไปให้สิบห้าซีซีจุกทั้งหมดสามไซส์ค้ากันไป เข็มทั้งหมดสี่เบอร์ลงสีเบอร์เล็กลงสีเบอร์ใหญ่เดินเส้นเบอร์เล็กเดินเส้นเบอร์ใหญ่ถุงมือในโตอย่างดีสีดำแถมมาให้สองคู่ทั้งหมดนี้นะผมอยู่ในชุดที่ทุกคนต้องการทั้งหมดแล้วไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับผมกรีดกล่องใส่ถุงมือเริ่มสักได้เลยจากปกติ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเหลือเพียง หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะผมสนใจชุดไหนทักเข้ามาก่อนที่สินค้าจะหมด